อร่อยมากๆต้องลองยำสะเดา ก็อาหารเพื่อสุขภาพ หวานเป็นลมขมเป็นยารสขมของสะเดามีสรรพคุณทางยามากมาย ต้องมีฤดูหนึ่งฤดูมีประมาณ1ครั้ง ตามฤดูกาลปกติ มีหัวหอมมีมะเขือเทศก็หั่นไว้ซอยไว้ แล้วหมูสับ เอามารวนกับน้ำรวนแห้งๆพักไว้ รวน ขอให้แห้งๆหน่อย สะเดาก็เด็ดรูดสะเดาเด็ดยอดสะเดาให้เป็นชิ้นเล็กๆพร้อมที่ช้อนจะตักมากินได้โดยง่ายแล้วก็จับไปลวกน้ำร้อนแล้วก็พักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำ เด็ดชิ้นเล็กๆจะ ดีมากมันจะได้ตักกินง่ายเตรียมน้ำมะขามเปียกน้ำตาลเต้าเจี้ยว กะปิบ้างนิดหน่อยก็ได้น้ำปลานิดหน่อยก็ได้น้ำเปล่านิดหน่อยเคี่ยวในกระทะ เคี่ยว ปรุงรสให้ได้ หวานเปรี้ยวเค็ม ค่อยๆชิมรสแล้วก็ค่อยๆเคี่ยว จนรู้สึกว่าข้นเหนียว พอรู้สึกว่าข้นเหนียวแล้วก็ชิมรสอีกครั้งให้ได้รส หวานนำนิดนึงเปรี้ยวตามนิดหน่อยแล้วก็เค็มตามนิดหน่อย ใครชอบพริกก็ใส่พริกวันนี้คุณแม่ไม่กินพริกเราจะไม่ใส่พริกเราใส่เพิ่มได้เราจะบีบมะนาวเพิ่มทีหลังก็ได้ เพื่อความอร่อย แล้วก็เปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวมะขามมันมีสรรพคุณทางยาที่ดีมาก ขมสะเดาก็มีสรรพคุณทางยาที่ดีมาก ความ พอได้ทุกอย่างเสร็จก็เอามาคลุกรวมกันเสร็จ ในที่นี้ก็มีเจียวไข่ดาวมาแกล้มด้วย มันก็เพิ่มอรรถรสในการกินมากขึ้น สีขาวความกรุบกรุบแข็งแข็งของหอมหัวใหญ่ มันช่วยแต่งรส กับ สะเดาความ มะเขือเทศในหลายแบบหลายรสชาติมันก็จะช่วยเสริมรสช่วยเพิ่มรสอูมามิ วันนี้ มีการยำสองหม้อสองรอบ รอบสีเนี้ยเป็นยำรอบที่สองลวกให้สะเดาสุกมากหน่อย ก็อร่อยอร่อยคนละแบบ กินอาหารเป็นยาไม่ต้องกินยาเป็นอาหาร สะเดาบางที่ก็มีสะเดาทวายกินได้ทั้งปีแต่ ตามตำราสุขภาพอาหารตามฤดูกาลเป็นอาหารที่ดีที่มีประโยชน์มากๆที่ดีต่อสุขภาพมากๆใน ตำราบางตำราเขาบอกว่าอาหารที่มัน ไม่ค่อยได้คุณภาพที่ขาดน้ำขาดปุ๋ยขาดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยทำให้คนกินอ่ะไม่แข็งแรงอย่างสะเดาที่มันกลั่นออกมาให้ปีละครั้งที่เรากินตามฤดูกาลปีละครั้งเนี่ย มัน ในตำราบางตำราเขาบอกว่ามันกลั่นมาปีหนึ่งอ่ะมันทำให้เรากินปีหนึ่งความแข็งแกร่งน่ะมันเพิ่มให้ความแข็งแกร่งในเซลล์ของเราให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น